กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้บรรยากาศชิลมาก ริมทะเลสบายๆ เรายังคงอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ช่วงนี้เนี่ยมาดูกันหน่อยดีกว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์ ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดเทียบกันก่อนโควิด หลังจากที่เกิดโควิดแล้วมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้าง ช่วงนี้คุยกันนะคะ กับคุณไพสิฐ แก่นจันทน์ค่ะ Managing Director ของ Proud Real Estate Public Company Limited ค่ะ สวัสดีคุณไพสิฐค่ะ
สวัสดีครับ
สอบถามก่อน ภาพรวมอสังหาริมทรัพย์ของหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก่อนเกิดโควิด
ฮะ
กับหลังจากที่เกิดโควิดแล้วเหมือนต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ต้องเรียนงี้ครับวันนี้ตลาดที่เป็น ตลาดริมทะเลนะครับตลาดบ้านที่เราถือว่าเป็น
ค่ะ
second home เนี่ยสมัยก่อนรู้สึกว่าคนกรุงเทพรู้สึกไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ถ้ามีก็ถือว่าเป็นความ luxury ถือว่าฉันไม่ต้องมีก็ได้เพราะมีโรงแรมให้พักเยอะแยะนะครับ
ค่ะ ใช่
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาไม่น่าเชื่อเกิดเหตุการณ์ซึ่งโรงแรมทั่วประเทศปิดหมด
ค่ะ
นะครับเดือนมีนาเมษาพฤษภาโรงแรมทั่วประเทศทุกจังหวัดโดนปิดหมดคราวนี้คนที่ต้องการอยากจะหาที่หลบเพราะเนื่องจากโควิดก็ตามนะครับรักษาตัวก็ตามหลบมาอยู่ที่นอกข้างนอกบ้านดีกว่า work from home ก็ได้แต่ไม่อยาก work from home ในกรุงเทพในตึกสี่เหลี่ยม
ค่ะ
จะมาหัวหินไม่รู้จะมายังไงเพราะโรงแรมปิดหมดนะครับ
ค่ะ
กลายเป็นว่าหลังจากช่วงเปิดให้ โรงแรมเปิดได้นะครับแล้วเราก็กลับมาเริ่มทำการขายนะครับเราเปิดโครงการที่ชื่อ Intercontinental Residence หัวหินนะครับก็เป็น Luxury Condominium ในหัวหินเนี่ยไม่น่าเชื่อว่า กระแสความต้องการบ้านหลังที่2ใน ชายทะเลรีสอร์ทนะครับชะอำหัวหินประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีเนี่ยกลับขึ้นมาค่อนข้างแรงมากนะครับโดยเฉพาะผมคิดว่าของเราเองเนี่ยเป็นการตอบสนองการที่มีบ้านหลังที่2ที่จะ
ค่ะ
work from home ได้มี facility ที่เหมือนกรุงเทพครบทุกอย่างครับ มีโรงพยาบาลชั้นนำ นะครับไม่สบายขึ้นมากลางค่ำกลางคืนวันเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาอยากจะหาหมอมีหมอโรงพยาบาลชั้นนำมีโรงเรียนนานาชาติมีห้างสรรพสินค้ามีอาหารให้ทานอยากจะสั่งอาหารซื้อได้หมดทุกอย่างนะครับ กลายเป็นว่าคนกรุงเทพนะครับที่ไม่เคยคิดว่าจะมีบ้านหลังที่2มาพิจารณาชะอำหัวหิน ปราณบุรีเยอะมาก ของเราเองในช่วง 2-3 เดือนหลังจากที่ เปิดให้มีการพักในโรงแรมแล้วเนี่ย ยอดขายของเราเนี่ย 700 กว่าล้านบาท
ค่ะ
นะครับถือว่าสวนกระแสอย่างมากเพราะว่าถือว่า Product ของเราอาจจะเป็น Product คนเดียว ที่ทำ Product ประเภท Luxury
อืม
นะครับพรีเมียมที่สุดในหัวหินแล้วก็เราเป็นคนที่อยู่ติดชายหาดแต่ต้องบอกว่าผลประโยชน์นี้เนี่ยเราก็ได้นะครับผู้ประกอบการหลายๆรายที่ทำบ้านอยู่ริมชายหาดก็ได้ประโยชน์อันนี้เยอะมากครับ
ค่ะคุณไพสิฐถ้าเกิดว่าจะย้อนกลับไปอีกนิดนึงเนี่ยนะคะ ที่ถามถึงภาพรวมอสังหาริมทรัพย์ที่หัวหิน
ครับ
ภาพรวมก่อนโควิดเนี่ย
ครับ
อสังหาริมทรัพย์ที่นี่เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้ายังไงบ้าง
ครับ
แล้วหลังจากโควิดแล้วว่ามันตอบโจทย์ลูกค้ายังไงเพิ่มเติม
ครับ เดิมเนี่ยคนอย่างที่บอกฮะคือคนมองหัวหินว่าเป็น second home ที่มาอยู่ช่วงเสาร์อาทิตย์เฉยๆไม่ได้อยากจะมาอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นประโยชน์ในการจะซื้อใช้สอยซื้อเพื่ออยู่เนี่ย1ห้องนอน2ห้องนอนก็ซื้อบ้างนะครับไม่ได้คิดว่าจะต้องมาอยู่จริง
อ๋อ ค่ะ
ช่วงโควิดหลังโควิดเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนเห็นว่า ถ้าคุณต้องไปอยู่ที่ไหนเป็นเดือนเดือนเป็นเดือนเลยนะฮะที่ปิดไป3เดือนเนี่ย มันกลายว่าทุกคนพิจารณาอสังหาริมทรัพย์ในอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
ว่าคุณต้องอยู่กับมัน24ชั่วโมงให้ได้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่มาอยู่เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
คือคุณต้องมาอยู่ทุกวัน24ชั่วโมงและอยู่เป็นอาทิตย์และอยู่เป็นเดือนให้ได้
อืม
มันการพิจารณาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในฐานะที่เป็นบ้านหลังที่2เนี่ยมากกว่าการที่เป็นบ้านตากอากาศเยอะครับ
ค่ะ
สมัยก่อนคนมองหัวหินเป็นบ้านตากอากาศสมัยนี้คนไม่ได้มองหัวหินเป็นบ้านตากอากาศแล้วเป็นบ้านที่คุณสามารถหลบออกมาอยู่นอกกรุงเทพนะครับ1สัปดาห์2สัปดาห์หรือ1เดือนมาใช้ชีวิตอยู่จริงๆนะครับ
ค่ะ
หัวหินในกรุงเทพถ้าไม่มีธุระเนี่ยคุณมีอินเทอร์เน็ตที่สามารถต่อได้ความเร็วสูงมีโรงหนังมีห้างมีซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกอย่างทันสมัยเทียบเท่ากรุงเทพหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการพิจารณาซื้อบ้านหลังที่2ในหัวหินผมคิดว่าแตกต่างกว่าสมัยก่อนโควิดเยอะมากครับ
ค่ะการที่จะตอบโจทย์เป็นบ้านหลังที่สองได้เนี่ยมันต้องเป็นยังไงบ้าง
อันดับแรกต้องอยู่ได้จริง <laughs> อันดับแรกต้องอยู่ได้จริงจริงๆอย่างนี้
เอาแต่ยังไงหมายถึงว่า เป็นบ้านพักตากอากาศก็อยู่ได้จริงไม่ใช่หรอ
เป็นบ้านพักตากอากาศเดิมที่คิดว่าอยู่ได้ยังไม่จริงเท่าไหร่เพราะว่าคิดว่าซื้อหนึ่งห้องนอนก็พอที่เหลือครอบครัวพ่อแม่ลูกนอนกับพื้นก็ได้มาเฮฮากันอยู่แค่คืนเดียวมาอยู่คืนเดียวนะครับหรือมาอยู่เสาร์อาทิตย์อยู่คืนเดียวมานอนกับพื้นปูเสื่อซื้อส้มตำมาทานกลางคืนนั่งเล่นสังสรรค์เฮฮาได้พอได้
อ๋อเพราะมาไม่กี่วัน อ่า ค่ะ
แต่ช่วงโควิดไม่อย่างนั้นครับเราต้อง work from home ทุกคนหลบมาออกมาจากกรุงเทพต้องอยู่1สัปดาห์
ค่ะ
พ่อแม่อายุมากๆเนี่ยโควิดเนี่ยเล็งไว้เลยว่าคนอายุเกิน 60-70 นี่เป็น target group เลยหลบพาคุณพ่อคุณแม่หนีหลบออกมานะครับมาอยู่ในที่ที่แบบว่ามีโอกาสติดได้สูง
ค่ะ
ทำยังไงหรือตรงไหนที่สามารถท่านจะสามารถอยู่ได้จริงเป็นอาทิตย์ นะครับโดยที่ ถ้าเกิดไม่สบายต้องไปหาหมอเนี่ยกลางค่ำกลางคืน2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ต้องหาหมอได้ต้องมีโรงพยาบาลชั้นนำนะครับมีที่ให้ท่านเดินช้อปปิ้งได้เช้าๆสามารถเดินริมชายหาดได้ผมคิดว่าที่อื่นถัดจากกรุงเทพเนี่ยระยะเวลาเดินทางประมาณสักไม่เกิน2ชั่วโมงประมาณ2ชั่วโมงกว่าเนี่ย หาไม่ได้หรอกครับที่ที่แบบมีชายหาดที่สวยอย่างนี้แล้วผู้ใหญ่อายุสูงนะครับ 60 70 ขึ้นไปสามารถอยู่ได้จริงๆอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะฮะมีนั่งทานข้าวนั่งทำงานมีทีวีมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่สามารถส่งอินเทอร์เน็ตส่งอีเมลคุยกับเพื่อนนะคุยกับส่งงานที่ทำงานได้หมด
ค่ะ อา
ต้องบอกอยู่ได้จริงพ่อแม่ลูกเลยเพราะโรงเรียนก็ปิดนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องอยู่ได้จริงคราวนี้ถ้าจะแค่มีเตียงเดียวแล้วมานอนกับพื้น1อาทิตย์2อาทิตย์มันไม่ใช่แล้วงั้นคนมองว่าอ๋อ ถ้าจะหาที่ที่อยู่ได้จริงเนี่ยหนึ่งต้องมีห้องเก็บของต้องมีที่อยู่พ่อแม่ต้องมีที่อยู่ของลูกต้องมีที่ทำกับข้าวต้องมีที่กินข้าวเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ ค่ะ
คนมองหาฟังก์ชันมันแตกต่างกันเลยฮะตอนนี้
ค่ะแล้วคนดูแลทำความสะอาด
โอ้จำเป็นมาก <laughs> จำเป็นมาก
ใช่
คนมีบ้านหลังที่สองสมัยก่อนเนี่ยก่อนจะมาเนี่ยวันแรกของการมาเนี่ย
ค่ะ
คือมาทำความสะอาด นะครับมาปัดฝุ่นคอนโดที่เคยอยู่มากวาดหยักไย่มากวาดฝุ่นผ้าปูที่นอนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกอย่าง
เออ
หมดไปครึ่งวันแล้วครับขับรถจากกรุงเทพครึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
ทำความสะอาดไปครึ่งวันเย็นเนี่ยได้กินข้าวกลางคืนนอนเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเตรียมตัวกลับแล้ว
ค่ะ โอ้
เพราะฉะนั้นการที่มี service เข้ากับ สิ่งที่อยู่อาศัยเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่คนกรุงเทพถ้ามีสตังค์ได้นะครับแล้วก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
afford ได้สามารถมีสตังค์ที่จะซื้อบริการนี้ได้เนี่ยแน่นอนเขาก็มองหาอะไรก็ตามที่มีบริการ ในแง่ของแม่บ้านก็ตามตอบสนองความเป็นอยู่การอยู่อาศัยจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขามองตรงนี้แน่นอนครับ
ค่ะในเมื่อฟังแล้วมันดีขนาดนี้เนาะอย่างที่บอกกันอะคือจะเป็นบ้านหลังที่2ได้ต้องตอบโจทย์ทุกอย่างเลยทุกคนในครอบครัวต้องมาอยู่รวมกันได้
ครับ ใช่
จะต้องสามารถทำงาน
ใช่
จากที่อยู่อาศัยได้
ใช่
เจ็บป่วย
ใช่
หาหมอรักษาได้ทัน
ใช่
อาหารก็ต้องมีพร้อม
ใช่ ครับ
อยากจะซื้อของ
ครับ
ต้องอำนวยความสะดวกมีจุดที่ใกล้ที่สุด
เดี๋ยวนี้อาหารเนี่ยคนไทยเนี่ยเริ่มมีนิสัยโทษนะครับเริ่มมีนิสัยที่ชอบสนุกแล้วอาหารไม่อยากทำที่บ้านแล้วครับอยากจะสั่งเจ้าที่โทษนะยี่ห้ออะไรก็ได้ <laughs> ที่สามารถมาส่งที่บ้านได้
ใช่ คือฉันอะมาถึงตรงเนี้ยเจ้าเนี้ยเด็ดต้องกินให้ได้
ใช่แล้ว ใช่แล้วอยู่หัวหินสั่งได้หมด ทุกเจ้ามีเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ทุกคนก็ชอบสนุกนะครับสั่งของดองเจ้านี้สั่งของทะเลเจ้านี้สั่งขนมเจ้านู้นเอามาส่งที่บ้านเอามาส่งที่คอนโดมันกลายเป็นไลฟ์สไตล์เหมือนกับอยู่กรุงเทพเลยครับ
ค่ะ ค่ะนี่พูดไปแล้วก็กลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อกไปด้วยแต่พอฟังมันครบขนาดนี้แล้วเนี่ย สนนราคาต้องไม่ถูกอะแล้วในช่วงที่หลังโควิด-19 วิกฤตเศรษฐกิจมันถาโถมมากเลยกำลังซื้อเขาจะมีซื้อจริงๆหรอคะที่ครบถ้วนบริบูรณ์ขนาดนี้ Resident แบบนี้เนี่ย Luxury แบบนี้เนี่ย
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้ฮะจริงๆแล้ว ถ้าเทียบราคาอันดับแรกนะฮะ โครงการเราตั้งอยู่บนที่ดิน7ไร่ครึ่ง
ค่ะ
7ไร่ครึ่งนะฮะ
ค่ะ
มีแค่200กว่ายูนิต วันนี้ทำคอนโดในกรุงเทพเนี่ยใช้ที่แค่2ไร่
ค่ะ
นะฮะก็ประมาณสัก 200-300 ยูนิตที่นี่7ไร่ครึ่ง
ค่ะ
นะฮะที่ดินเนี่ยก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากรุงเทพแต่ว่ามีแค่200กว่ายูนิตเอง
ค่ะ
ก็ต้นทุนที่ดินมันก็มาแพงพอสมควรนะครับแล้วสิ่งที่เราอยากทำในวันนี้นี่ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ทางผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยซื้อเก็บเอาไว้พอสมควร
อืม ค่ะ
นะครับเดิมคิดว่าน่าจะเอาไปทำโรงแรมไหมหรือทำอะไรก็คิดว่าวันนี้พอทำ Proud Real Estate เนี่ยน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์เริ่มต้นของ Proud Real Estate จำกัดมหาชน ก็ต้องบอกว่าราคาจริงๆแล้วเราขายโครงการห้องนะเป็น fully furnished ตกแต่งครบหมด
ค่ะ
ราคาเฉลี่ยประมาณสัก 250,000 บาท ถ้าเทียบกับกรุงเทพนะครับแล้วก็ราคานี้เป็น freehold เนี่ยอยู่ใน
ค่ะ
location ที่เป็น prime location ผมว่าเป็นอะไรซึ่งคุ้มมากไม่ได้แพงมากเกินไป ยูนิตเล็กสุดประมาณ7 ล้าน7ล้าน8 7ล้าน9นะครับก็สามารถซื้ออยู่ได้เรียบร้อยแล้วยูนิตแพงสุดอาจจะขึ้นไปถึงประมาณสัก100
ค่ะ
ล้านที่เป็นเพนท์เฮาส์นะครับ
ค่ะ
แต่สัก7ล้าน8 7ล้าน9ถึง10 ล้านเนี่ยราคาประมาณ 2 ห้องนอน 10 กว่าล้านเนี่ย ก็สามารถซื้อยูนิตที่อยู่ติดริมทะเลได้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ผมคิดว่าคนเห็นฟังก์ชันว่ามันคุ้มนะครับและเราสิ่งที่เราทำเนี่ยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมีสถานที่ให้พ่อแม่คนสูงอายุได้เดินเที่ยวได้เล่นลงสระว่ายน้ำได้นะครับทุกอย่างผมคิดว่าคนมองฟังก์ชันแล้วคุ้มมันพอหลังจากโควิดปุ๊บเนี่ยพอเปิดให้คนมาเนี่ยยอดขายของบริษัทไปผมว่า
ค่ะ ค่ะ
3 เดือนเนี่ย เราได้ประมาณสักเกือบเกือบ800 ล้านนะครับเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาซึ่งเกินกว่ายอดขายที่เราตั้งเป้าหมายไปเยอะเลย แต่ว่าผู้ที่มาซื้อนี่คือผู้ที่อยู่อาศัยจริง
อืม
คนซื้อคอนโดปกติมี 3 กลุ่ม
ค่ะ
มีกลุ่มที่ต้องการอยู่อาศัยจริงๆ
ค่ะ
มีกลุ่มที่ซื้อเพื่อการลงทุน Investor และกลุ่ม
ค่ะ
Speculator
ค่ะ
ของเรานี่มีกลุ่มเดียวฮะกลุ่มที่ต้องการอยู่อาศัยจริงๆแล้วมาแล้วชอบแล้วหาติดริมทะเลในหัวหินใจกลางหัวหินนะฮะมันจริง
อยู่อาศัยจริงๆเลย ค่ะ
ๆ มันไม่มีแล้ว ทุกคนมาเห็นแล้วบอกว่ามันเป็นที่แปลงที่หาไม่ได้แล้วนะครับ มันเป็นสิ่งที่เป็น
ค่ะ
legacy ต้องบอกว่า อีก 10 ปี 20 ปี ถ้ามีสตังค์จะกลับมาซื้อที่แปลงนี้ด้วยราคานี้ก็ไม่ได้ครับ
ค่ะเรา200เท่าไหร่ยูนิตนะคะ
234 ยูนิตครับ
234ยูนิตตอนนี้นี่จองไปเท่าไหร่ละ
ครับ ขายไป 65%ประมาณยอดขายประมาณ 2,300 ล้าน จาก total project ประมาณ 3,500 ล้าน
65%แล้วเหรอคะ
ประมาณ 65%ครับ ยอดขายไป 2,300 ล้านแล้วครับ
สุดอะ
ครับก็
อยู่ได้เมื่อไหร่เหรอคะ
อยู่ได้ ต้นปี 65 ครับ ต้นปี
ค่ะ
65 ครับผม
ค่ะ สุดท้ายทิ้งท้ายให้หน่อยแล้วกันแนะนำ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ใหญ่อะเนาะ
ครับ
เจ้าอื่นๆรายอื่นๆเขาจะต้องปรับตัวยังไงบ้างเพื่อให้ธุรกิจของเขาอยู่รอดได้คะ
ครับ ครับ ผมว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยหลังโควิดก็พยายาม redefine
ค่ะ
ผมว่าการ redefine ในแง่ของฟังก์ชันนี่สำคัญ ทุกคนกลับไปมองใหม่ว่า ไอ้ square meter ที่เราเคยให้ผู้ซื้อเล็กๆเนี่ยจริง ๆ มันอยู่ได้จริงหรือเปล่าเพราะอดีตเนี่ยเราคิดว่าอยู่แค่กลางคืนเช้าไปทำงาน
ค่ะ
ในรอบ 3-4 เดือน 6 เดือนที่ผ่านมา ทุกคนโดนไล่ให้ออกจากที่ทำงานไปอยู่บ้านกัน คราวนี้
ค่ะ
ไอ้ห้องที่มันเล็กแล้วมันฟังก์ชันหรือเปล่า ผมว่า ผู้ประกอบการอสังหาทุกคนเนี่ยกลับมามองฟังก์ชัน กลับมามองลูกค้าหนักกว่าเดิมนะครับ ทุกคนยอมตัดกำไร ทุกคนยอมให้ลูกค้า space มากขึ้น ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ แล้วผมเชื่อว่าถัดไปจากปีนี้เนี่ยชาวต่างชาติคงมองเห็นความ ความแน่นอนนะครับในแง่ของ ระบบสาธารณสุขของประเทศ ผมเชื่อว่าจะมีต่างชาติเนี่ยอยากจะมาซื้อบ้านที่อยู่อาศัยในประเทศไทยเยอะ ผู้ประกอบการอสังหาเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ดีขึ้น อันนี้ขึ้นกับนโยบายรัฐบาลที่เตรียมตัวกำลังมองมาด้วยนะครับ แต่ผมว่าธุรกิจอสังหาสำหรับชาวต่างชาติจะเป็นธุรกิจซึ่งค่อนข้างดีมากในอนาคตครับ
ค่ะแล้วเป็นคนไทยแต่ว่ากำลังซื้อสูง
ครับ
ระดับบนก็ยังคงมีโอกาส
ก็ยังมีโอกาสครับ เรามีโอกาสมากกว่าอยู่แล้ว
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะคุณไพศิษฐ์คะ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ
อย่างที่บอกไว้ทุกครั้งค่ะคุณผู้ชมคะทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอณเวลานี้เนี่ยเราเห็นโอกาสในภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมเองจะเห็นมากน้อยขนาดไหนแล้วจะมีการปรับตัวอย่างไร